ไปเนี้ยเอื้อ โอเค เอาอีก มามามานี่เอื้อ ได้ไหมเออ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  เออนั่นแหละไปเรื่อยไปเรื่อยตรงนี้ตรงนี้ โอเค ทำไมไม่มีกระโดดวะ เฮ้ยพุ่งแหลวพุ่งเหลา โอ้ อือเยี่ย มันมีซ้ายนะกระโดด เอื้อ แม่ เอาอีก ติดแม่เหล็กแล้วด้วยโอเคโอเคโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย รูรูโคตรนิดเดียวเลยนะตรงนี้ อันตรายมากโดนดีนี่คือสะดุ้งอะ ต่อไปก็ เอื้อ อ๋อมีมีดูด มีแม่เหล็กดูดนะ คูณหกแล้วว้าวเย่ ต่อไปดันสอง ไอ้ตรงนี้แม่งยาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะไรอ่ะพุ่งเหลาอีก อันนี้ทางเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะ อันนี้ก็โดดไป แล้วก็เราลงตรงนี้ เอ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่ไม่ได้แดกกูหรอกฮ่าฮ่าฮ่า ตรงนี้ มีกระโดดข้างบนด้วยเนี่ยสุดยอดมากเลยแล้วก็ เอื้อพุ่งไปอีก เอาอีกเอาอีกแล้ว แปดหมื่นสาม เกือบไปแล้วไหมล่ะ มันต้องได้แสนคะแนนอ่ะโอ้โหแม่งยากอยู่นะตรงนี้ ไปนี้จำได้ โอ้ยพุ่งหลามไม่ได้อะไรวะ ไปนี้ดีกว่าครับสายนี้สายเหลืองนี่ตำนาน พุ่งเหลา เออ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 โอ้ได้เยอะเว้ย นี่ นี่อะไรอ่ะ อ๋อไปทางขวาอีกก็เป็นเขียวๆอ่ะอืม แม่น่าจะรู้ทั้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ว่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบเกือบเกือบ เออเย่ โอ้โหแม่งแอบยากอยู่นะตรงนี้ อ่า กระโดดแล้วบุ้ม ไม่มีหาอะไรเลยแต่ได้คูณห้าแล้วเมื่อกี้ได้คูณสี่แล้วฝั่งนู้นนะ แล้วก็อุ้ย แล้วก็ พุ่งเหลาโว้ คูณหกแล้วตอนนี้เดเจนสอง โอ้ยมาอ่ะอุ้ยเกือบ เหลือหนึ่งเลยโอ้โห เออเอออ่ะโอ้ยโอ้ย โดนอีกแล้วโอ้โห ครบแล้ว มาที่พีอัปเกรดอะไรเนี่ย อ๋อ knowledge อะไรเนี่ย สิ่งต่อไปคือ ให้ให้จำสิบครั้ง เออ อันนี้นะนี่ เดี๋ยวโอ้ยยังได้อยู่เลยเนี่ย พุ่งฮะพุ่งเหลาพุ่งเหลา พุ่งเหลาอีก เออไปเรื่อย เล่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 เออเออได้แล้วฮะ กระโดดกระโดดได้แล้วตอนนี้ ไปเลยโอ้ย ขอกระโดดนี้แล้วกัน เออ ได้อยู่นะฮะคูณห้าแล้ว กระโดดได้อีกรอบหนึ่งฮะ โอ้ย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 เออ รู้สึกว่าเราจะกระโดดผิดที่นะฮะ ตรงนี้ดีกว่า อุ๊ปส์ เรียบร้อย แล้วก็แล้วก็ ปล่อยขี้มานะ เออทำไมมันทางวะ โอเค เดี๋ยวขอกลับไปรีเจียนเดิมนะ ตรงนี้ง่ายกว่าเยอะ โอ้โอ้ อะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะเอ้ย คูณแปดแล้วจ้าคุณพี่ แล้วก็กระโดด แล้วก็ไปตรงนี้ฮะ กระโดดอีก โอ้ ใช้ไปแล้วสามอะเอาใหม่ สามแล้วแต่ไปไปฝั่งซ้ายบ้างอะไรบ้างฮะ โอเคนี่ฮะ เอ้ยเอ้ย อะไรวะ เราต้อง มันต้องไปแบบเร็วๆเออ เดี๋ยวซ้ายอ๋อไปกดซ้ายค้างเลย อ่าไปแล้วได้ได้กระโดดแล้ว มาเอ้ยกระโดดใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ โอ้ อุ้ย อุ้ย เออได้ไปอีกฮะ อ่า แม่งรูเล็กมากอะเอาใหม่ รูเล็กไปไหน เอากระโดดใหม่ เก็บกระโดดไปเรื่อยฮะ เอื้อได้ไปแล้ว แล้วก็จะกระโดดตรงไหนเอ่ย นี่ แล้วก็ได้อีกรอบ อ่ารู้แล้ว เข้าไม่ได้ว่ะตรงนี้เอาใหม่ โอ้โหแม่ง ยากจริงฮะยากบัดซบฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค ได้อีกแล้ว เดี๋ยวถ้าเจอนี้ก็กระโดดเออ แล้วก็หมุนตรงนี้ โอเคว้าว แล้วก็เข้ารูเออเข้ารูได้แล้ว เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหแม่ ยังได้ต่อนะฮะ กระโดดต่อ ชนทำไมเนี่ย แม่งโคตรลี้ลับเลย ไปเนี้ยนี่ โอเค เก็บไปเลยอะ นี่ พอเก็บแล้วต้องต้องหมุนนี้แล้วก็ไปนี้ต่อนะ ต้องใช้เทคนิคให้ดีๆนะ แล้วก็ เออ เก็บไม่ได้ครับเพราะว่ามันเรามีอยู่ อุ้ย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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อีกฮ่าฮ่าเฮ้ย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  เฮ้ยทำไมเก็บยากวะ ตรงนี้ตรงนี้ชนเอ็ง ทำไมฮะ อีกรอบหนึ่งก็พอแล้ว อ๋อมาเริ่มต้นแล้วคูณสองเลย แม่ดีจัง ไปเนี้ยแล้วก็โดดสูด แล้วก็ตรงนี้ อืมนั่นแหละ กระโดดอีก เฮ้ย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 เกือบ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  ไปนี้ ไอเนี้ยมันต้องเข้าไงเนี่ย เออมาอีก โอเคนะ เรื่องนี้ไม่มีอะไรมากฮะ ชนไปก่อน เอาไหมเอาไหม คราวนี้ ข้าต้องชนะให้ได้ต้องผ่านด่านสองให้ได้นะ อุ้ย อะไรอ่ะอืม กระโดด แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วเข้าตรงนี้เออ สเต็ปนี้เออ แล้วก็เดี๋ยวไปทางขวาถ้าไปอย่างนั้น กระโดด โปเซ attack แล้วก็ พุ่งพุ่งเหลาในตำนาน ขึ้นไปเออควายเออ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 อู้คูณหกแล้วได้เยอะจังตรงนี้อืม คูณเจ็ดคูณเจ็ด เออ ครบแล้วจ้าคุณพี่ เอาละได้เวลา นกขี้ฮะ แม่มีมีนกขี้ด้วยตรงนี้ เออพุ่งเหลาในตำนานนะเดี๋ยวเราเราหมุนก่อน ไปที่เดิมฮะตรงนี้ดีกว่า เอื้อเอื้อ อะไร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 เออเอ้ย จะแสนนึงแล้ว โอ้ยกระโดดจำได้ตรงนี้ไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ยกระโดดไม่ทันนะ เดี๋ยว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  คูณสิบแล้วตอนนี้โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ มีมีนกขี้อย่างนี้ด้วย เออ เอ้ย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 เกือบไปโอ้ แล้วก็นี่นี่เอ้ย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 อ้า โอ้ยได้ trophy Bishop นะฮะ โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้โห เว้ยแล้วไงฮะ ต้องผ่านด่านสองให้ได้อะภารกิจมาแล้ว เออ อีกครั้งหนึ่งก็พอแล้ว อุ้ยได้ไปแล้วนะ กระโดดนี้ก่อนตามสูตรนี่ แล้วไปตรงนี้ เดี๋ยวไปฝั่งขวา เอ้ย เอ้ยได้อีกโอ้โห อันนี้ยังไงเนี่ย ไปไม่ได้ฮะ โอเค ขอกระโดด จริงๆได้กระโดดตั้งแต่แรกแล้วนะ เมื่อกี้ไม่ยอมกระโดด ปุ้ง อ้าว ตกลงคือไม่ได้นะ ผ่านด่านสองให้ได้อันนี้ เอ้ย อะไรอ่ะ คูณห้าครับไม่ได้อะไรเลย นกปล่อยขี้อีกแล้ว พุ่งพุ่งพุ่ง เออพุ่งแล้วตอนนี้ ผ่านด่านสองให้ได้ฮะตอนนี้ อันนี้คือภารกิจอย่างเดียวแล้ว เออฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราโผล่ตรงนี้ เออผ่านได้แล้วตอนนี้ อันนี้ก็กระโดด อืมเยี่ยมมาก ไม่ได้เลยเลยฮะอันนี้ อันนี้ได้ไปแล้วก็ไม่ต้องใช้เดี๋ยวใช้อันนั้นดีกว่า นกไม่ขี้ตรงนี้นะ เออ เฮ้ยอ๋อเราต้องไปนี้เออ ไม่โดนกับดักฮะไอ้ตรงนี้แม่งยากขอให้ผ่านด่านสองก็พอแล้ว เออ เออในสุดก็ผ่านด่านสองจนได้ฮะ แล้วก็เออ ไอ้ไม่ทัน พุ่งเหลาพุ่งเหลา เลเจนสามนะ อุ้ยอุ้ยมาถึงเออถึงเฮ้ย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 เอ้ กระโดด อืม รู้สึกท่าทางเหมือนด่านสองสมัยก่อนเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยแอบยากอยู่นะ อุ้ยอ้าฮ่า เฮ้ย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  ต้องพุ่งฮะพุ่งพุ่งเหลาพุ่งเหลาโอเค อู้ แล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เออได้อีกได้อีก แล้วก็เก็บอืมนั่นแหละ โอ้ยโอ้ โอ้ยแม่งมีเฮ้ยผ่านได้ไงวะเนี่ยเจ๋งว่ะผ่านด่านสามนะได้ได้ trophy รีเบสนะฮะโอ้ย เออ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  แล้วก็โอ้เย่ ได้จะกระโดดแล้ว ด่านสี่แล้วนะ อืมอืมอืม กระโดดแล้วตอนนี้ ด่านสี่ยากมากดูดูรู้เลย โอ้ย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  เฮ้ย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  โอ้เชิด เหลือลบสิบเลย มัน เฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้กระโดดไม่ได้แดกกูหรอกฮ่าฮ่าฮ่าอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอืมอืมอืมเฮ้ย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  โอเคฮะอ่ะโอ้เซ็ต เหลือห้าเลย ไม่ได้ ไม่ธรรมดาเนี่ยด่านนี้เอ้ยมาได้ไงเนี่ย โอเค เออ โอเค ด่านห้าเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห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  แม่ชนเพียบอุ้ย อันนี้ย้อนกลับมาที่เดิมนะฮะเอ้ย โอ้ยโอ้ย อือหืออือหือโอ้ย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  โอ้โหมีมีเลเซอร์อีก โอ้ยอันตรายนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผ่านเดือนสองไปเรียบร้อยแล้วนะ ได้บทพาร์ทคีนะโอ้โห โอเค ได้เยอะอยู่นะ Jump Storage อะไรเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ย ครบเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย